สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป๊าป๊ากับมัมมี่นะคะ พาเจ้าแฝดมาที่งานวันเกิดของญาติป๊าป๊าค่ะ ที่มีศักดิ์เป็นคุณปู่ของเจ้าแฝดเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวป๊าป๊าตัดให้กินทางนี้ก่อน เดี๋ยวป๊าป๊าตัดเป็นชิ้นเล็กๆให้ เชิญครับสวัสดีครับ จะวุ่นวายนิดนึง เฮ้ยโอเคเลยตามสบายสบายมาก ไปไหนแล้วอ่ะ
เชอริน เชอรินมางานวันเกิดอาแหย่ใช่ไหมคะ อาแหย่ไว้ใช่ไหมลูก ใช่ไหม เชอปันมางานวันเกิดอาแหย่ย้ายอาแหย่ย้าย <laughs> อาแหย่ไว้ใช่ไหมคะ อุ้ยทิ้งตก ดูไหมดูไหม
ฮะ
หลับตาปีเลย โอเค โอเค วันนี้มีนัดมานั่งชิลที่ร้านคาเฟ่ค่ะ เลยพาเจ้าแฝดมาเปลี่ยนบรรยากาศด้วยกันเลยค่ะ Fresh Milk Brown Sugar ของหม่ามี๊มาแล้วค่ะ เมนูข้างหน้านะคะ เป็นเมนูกาแฟดริปของป๊าป๊าค่ะ
กาแฟบูดไม่ได้แกะ
มันเอาหลอดเล็กให้ดีกว่า
ถามแล้วว่าเราเลือก major อะไรอะ ฝั่งนู้นก็ก็คือแบบ ชื่นใจไหมคะ เป็นไง
พระสังฆจาย ทำบุญเก้าเหรียญเข้าปากถุง เจริญก้าวหน้าถึงลูกหลาน อ๋อ นี่ปากถุง อยู่ที่มือซ้ายอ่ะ
You wanna walk yourself? ลานกว้างๆเดี๋ยวให้
อ๋อ โลมา ดอลฟิน
ไล่
ไม้ตีกลอง มามิตี เย้ อ๋อ นกยูง สวยไหมคะ นกยูง อ๋อ นี่คือสวนหินล้านปี
พระเจ้ากวน
สวนหินล้านล้านปี อันนี้กวนอูเหรอ
กวนอู
แล้วอันเนี้ย
อันนี้ไม่รู้
<laughs> ป๊าป๊าไกด์น้อยคะ ไกด์ตัวน้อย จูงมือหม่ามีไหม มาค่ะ จูงมือค่ะ
จูงมือแบบนี้ไม่ต้องกลัวจูงป๊าป๊าก็ได้จูงแบบนี้ก็ได้ แล้วระวังสะพาน
อุ้มเหรอคะ พูดสิมามี อุ้มหน่อยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เอาป๊าป๊าคอยแล้วป๊าป๊าคอยอยู่ตรงไหน อ่า ป๊าป๊าคอยอยู่ตรงนู้น ใช่ไหมคะ
พระแม่กวนอิมแปดสิบสี่ปาง
อืม แปดสิบสี่
โอ้แปดสิบสี่ปางนับไหม
น่าจะสวยนะเนี่ย เพราะเขามีไฟทุกดวงเลยดูสิ ใช่ไหม อ๋อ เง็กเซียนฮ่องเต้
คารวะฮ่องเต้
คารวะฮ่องเต้ คารวะฮ่องเต้ คารวะฮ่องเต้ค่ะ อ๋อ ที่นี่คืออะไร นางสนมเหรอ เง็กเซียนวะ เอ้ย ไม่ใช่
เทพเจ้าเฮ่งเจีย
เออ เฮ่งเจีย ทูจ้ายังคะเชปัน ทูจ้าค่ะ
ก็
ทูจ้าค่ะเชลิน
เทพเจ้า
อืม
ใช่นี่ไงทุกขกิริยา
อืม ที่อดข้าวอดน้ำอะไรปะ
ใช่ ไม่รู้นะ
อ๋อ ก็เกิดจากความมั่วซั่ว
อืม
ของป๊าป๊าและมี โอ้ยลมเย็นสดชื่นจังเลยที่นี่ เชปันทูจ้ายังคะ
สวัสดี
อืม ทูจ้าค่ะ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ระวังสเต็ปนะ สปันวอต
ทูจ้ายังลูก ทูจ้าค่ะ
มีรักยิ้มเหรอ
อ๋อ มีรักยิ้มด้วย ยุงตอมหน้าเหรอคะ อ๋อ อ๋อ อืม อุ๊ย เด็กสองคนทำอะไรลูก หลวงจีนน้อยนี่ทำอะไร
เล่นอะไรกัน
หืม
ไม่เดินแล้วเหรอคะ ไม่เดิน
กลับแล้วนะคะ
ให้หม่ามีอุ้มนะ
สวัสดีก่อนค่ะ ทูจ้าก่อนค่ะ ทูจ้าเจ้าแม่กวนอิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ทูจ้าเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ลูกตรงนั้นค่ะ
สวัสดี
ทูจ้าค่ะ
อ๋อทางนู้นค่ะ
บ๊ายบาย ชลิน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายหม่ามีหน่อยยกนิ้ว
บ๊ายบาย ผลประกอบการค่ะ หลังจากที่วิ่งเล่นเมื่อกี้ ขึ้นรถมาก็คือสลบไปเลยค่ะ กินนมเสร็จแล้วสลบเลย ก็สลบไปเหมือนกันค่ะ
อะไรนะ
เอาอะไรคะลูก
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ